สวัสดีค่ะครูศิมาแล้วค่ะ วันนี้ มาเรามาคุยกันในเรื่องของการไลฟ์อีกแล้วนะคะเพื่อนๆมีไหมคะหลายคนที่ตอนนี้ออกมาทำออนไลน์แล้วแล้วก็ออกมาฝึกไลฟ์แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ครูศิก็จะมาให้เคล็ดลับในการที่เรานะคะอ่าจะออกมาไลฟ์เราจะต้องก่อนที่จะออกมาไลฟ์อะค่ะเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนาะ เพื่อนๆที่เข้ามานะคะครูศิฝากเช็คภาพเช็คเสียงหน่อยว่าวันนี้ได้ยินเสียงชัดไหมหรือว่าภาพก็มืดเกินไปไหมเพื่อนๆนั่งอยู่ในมุม หนึ่งมุมของ <laughs> ห้องที่มืดมิด <laughs> นะคะเพื่อนๆอ่ะนะวันนี้ครูศิจะมาสั้นๆแล้วก็จะมาให้เทคนิคสำหรับเพื่อนๆที่จะออกมาไลฟ์นะคะว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องอ่ารู้หรือว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ ค่ะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะอันดับแรกเลยนะคะซึ่งมีความจำเป็นมากนะคะเพื่อนก็คือเรื่องของพลังงานค่ะ พลังงานก็คือ เวลาก่อนที่เราจะออกมาไลฟ์นะคะเพื่อนเราจะต้องมีพลังงานที่ออกมาแบบเต็มที่เลยพลังงานแห่งความตื่นเต้นหรือว่าพลังงานที่ฮึกเหิมนั้นเพื่อนก่อนที่จะออกมาไลฟ์นะถ้า วันนี้เรายังหงอยๆอยู่นะยังไม่อยากจะออกมาหรือว่าเรายังอยู่ในอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์เศร้าเหงาหรือว่าเศร้าเหงารัก <laughs> หรือว่าอารมณ์ที่ไม่คึกคืนหรือว่าไม่ตื่นเต้นนั้นเพื่อน ก็จะบอกว่าอย่าพึ่งออกมาไลฟ์ค่ะให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมตัวหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เรามีความคึกคืนอาจจะโดยการฟังเพลงที่มัน คึกคืนก็ได้นะหรือว่าอาจจะกระโดด หรือว่าออกกำลังกายหรือทำอะไรก่อนก็ได้เพื่อนก่อนที่เราจะออกมาออกไลฟ์เนาะเราจะได้มีพลังงานดีๆที่จะออกมาถ่ายทอดในการ ทำไลฟ์เนาะเพราะว่าถ้าเราออกมาแบบหงอยๆเพื่อนๆจะบอกว่าถ้าเราออกมาแบบหงอยๆนะคนดูก็จะไม่อยากจะดูเพื่อนๆมันมีความจำเป็นมากนะเรื่องของพลังงาน ดังนั้นนะคะถ้าวันนี้เพื่อนๆจะออกมาไลฟ์นะ ถ้า สิ่งที่จะต้องเตรียมให้มากที่สุดเลยก็คือเรื่องของพลังงานนี่แหละ เพราะว่า ต่อให้ เนื้อหาของเราอะค่ะจะดีแค่ไหนนะเพื่อนเนื้อหาของเราจะดีแค่ไหนแต่ว่าถ้าเรามาพูดแบบหงอยๆไม่มี power แบบเนี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดพลังงานไปให้กับเพื่อนๆเราที่เราอะพูดกับรูกล้องซึ่งเล็กๆนะคะ ซึ่งซึ่งเป็นรูเล็กๆอะค่ะเราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดไปได้ถ้าตัวเราไม่มีพลังงานโอ้คุณคำปีนมาแล้วสวัสดีค่ะ มาคนแรกเลยมาใครกำลังดูครูศิอยู่นะพิมพ์มาคอมเมนต์ได้นะคะที่รักวันนี้ครูศิจะมาสั้นๆแล้วก็จะมาให้เทคนิคในการเตรียมตัวก่อนออกมาไลฟ์นะ นะสำคัญมากค่ะเรื่องของพลังงานนะไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในอารมณ์อะไรก็ช่างมันเพื่อนถ้ามันเป็นอารมณ์ที่เราบูสต์ไม่ขึ้นนั้นเพื่อนอย่าเพิ่งออกมาไลฟ์อย่าเพิ่งออกมาทำคลิปเพราะว่าพลังงานน่ะหงอยๆอ่ะมันจะส่งไม่ถึง แล้วมันก็จะทำให้ไลฟ์ของเราหรือว่าคลิปของเราอะค่ะไม่น่าที่จะดูเนาะดังนั้นอ่ะถ้าวันนี้เรายังอยู่ในอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์เฉยๆเฉื่อยชาค่ะก็ให้มันเขาเรียกว่าก็ ให้มันนิ่งไปก่อน แต่พอเราอะค่ะจะมาทำการไลฟ์นะคะเพื่อนเพื่อนทำยังไงก็ได้ให้เราฮึกเหิมอะ คือให้มันห่าวถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือต้องห่าวดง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 นะต้องห่าวดงดงถึงจะออกมานั้นเพื่อนห่าวดงดงแปลว่าอะไรคะครูแปลว่าต้องคึกคืนอ่ะต้องต้องคึกอะค่ะถึงจะออกมาไลฟ์ได้เนาะดังนั้นนะคะถ้า ข้อแรกอะค่ะที่จำเป็นที่สุดก็คือเรื่องของพลังงานนั้นเพื่อนให้เตรียมมาให้เต็มร้อยเนาะโอเคเลยอ่ะข้อต่อไป ข้อที่สองนะคะเมื่อเราเตรียมพลังงานของเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน สิ่งที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องเตรียมต่อมาก็คือเรื่องของเนื้อหา นะคะเพื่อนๆเนื้อหาที่เราจะมาพูดในวันนี้เนื้อหาที่เราจะมาพูดไลฟ์อะค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมมา เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่ได้เตรียมเรื่องของเนื้อหาเราไม่ได้ฝึกเตรียมเราไม่ได้ฝึกซ้อมหรือว่าไม่ได้ฝึกทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของเราอะค่ะมันจะทำให้เราอะค่ะพูดไม่รู้เรื่อง เนาะซึ่งครูศรีก็เคยเป็นไม่ได้เตรียมมาก็พูดวกไปวนมาเพื่อนๆแต่วันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเตรียมเนื้อหามาว่าวันนี้ เราอ่ะจะพูดในหัวข้ออะไรแล้วเราจะพูดกี่อ่ากี่หัวข้อกี่ point กี่อ่ากี่ step แบบเนี้ย เราก็จะสามารถที่จะอ่าออกมาไลฟ์อะค่ะได้โดยที่เราอะค่ะ พูดคล่องปรือเลยเพื่อนๆลดความประหม่า จากคนที่ไม่กล้าจากคนที่กังวลนะคะอย่างน้อยๆอ่ะเราได้เตรียมเรื่องของเนื้อหามาค่ะเราจะมั่นใจเลยวันนี้ยังไงฉันก็พูดไม่พลาดแน่นอน ประมาณนั้นเลยเพื่อนนะดังนั้นนะคะการเตรียมเนื้อหาแล้วก็ฝึกซ้อมอะค่ะมีความจำเป็นมากที่เพื่อนๆนะคะที่จะออกมาไลฟ์เนาะต้องฝึกเลยต้องฝึกแล้วก็เขาเรียกว่าต้อง เตรียมเนื้อหาให้พร้อมก่อนที่จะออกมาทำการไลฟ์เนาะอ่ะข้อต่อมานะในเมื่อเนื้อหาเราพร้อมแล้วเราเตรียมแล้วเรามีความมั่นใจในเนื้อหาของเราเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะข้อต่อมาเป็นยังไงข้อต่อมาข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้ข้อหนึ่งและข้อสองนะคะเพื่อนการออกมาไลฟ์แต่ละครั้งเพื่อนๆต้องมีเป้าหมายค่ะว่า ออกมาไลฟ์ครั้งนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายอ่าจะทำอะไร มีเป้าหมายจะให้คนฟังหรือว่าจะให้คนที่เราจะมาสื่อสารนะคะอ่าเขาได้อะไรแบบนั้นนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราออกมาไลฟ์ขายของเนี่ยเราก็จะต้องมีการกำหนดเป้าหมายมาแล้วว่าเราจะไลฟ์แบบนี้ไปแล้วสุดท้ายท้ายสุดเราจะมีการขายสินค้าตอนท้ายอะไรเนี่ยค่ะเราก็ให้เตรียมเป้าหมายไว้หรือว่าบางกรณีอย่างที่อย่างของครูศิออกมาไลฟ์เนี่ยค่ะครูศิก็จะมีเป้าหมายว่าไลฟ์ของเราวันนี้นะคะอย่างของครูศิวันนี้ครูศิก็จะมีเป้าหมายเลยว่าฉันจะต้องการให้เพื่อนๆของฉันวันนี้ ได้รับความรู้ในเรื่องอะไรเนาะแล้ว พอเขาฟังเราวันนี้แล้วอ่ะเขาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงแบบนี้ค่ะก็จะเป็นการกำหนดเป้าหมายของการไลฟ์กำหนดทิศทางของการไลฟ์นะคะเพื่อนก็จะทำให้เราอะค่ะสามารถออกมาพูดไลฟ์ได้โดยที่เราอะค่ะไม่ เขาเรียกว่าไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเราได้เคลียร์เราได้เตรียมสิ่งที่จำเป็นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างวันนี้ครูศรีออกมาพูดเนื้อหาว่าสามสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะออกมาไลฟ์เป้าหมายของครูศรีเองก็คือให้เพื่อนๆหรือว่าแฟนเพจของครูศรีศิราณีนะคะฟังแล้วนะคะคนที่จะออกมาไลฟ์อะค่ะก็ให้เขาเข้าใจว่าอ๋อเขาจะต้องเตรียมในสิ่งเหล่านี้นะก่อนที่เขาจะออกมาพูดเช่นจะต้องเตรียม เรื่องของพลังงาน เราจะเป็นพลังงานแบบคอตกตกคอห้อยๆมาเนี่ยค่ะก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ ข้อที่หนึ่งนะพอข้อต่อมานะคะสิ่งที่ต้องเตรียมที่สำคัญก็คือหัวข้อหรือว่าเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ในการที่จะมาพูดวันนี้ว่าจะมาพูดเรื่องอะไรเนาะแล้วก็ ข้อต่อมาก็คือพอเรารู้เรียบร้อยแล้วว่าเราบูสต์ตัวเองจนเรามีพลังงานแล้วเราจะไม่เอาคอสะเงาะสะแงะออกมา <laughs> ออกมาพูดนะเพื่อนๆเราจะต้องเอาพลังงานที่เต็มๆถ้าเรามีพลังงานน้อยๆอยู่เพื่อนๆก็ให้ให้ตัวเองอะค่ะปรับพลังงานนะคะให้มันโอเคก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะออกมาพูดเนาะพอเรามีพลังงานเต็มแล้วเราฮึกเหิมพอแล้วเพื่อนๆเราฮึกเหิมพอแล้วนะเราถึงจะกดกดกดสตาร์ทกดไลค์นะเพื่อนอยากกดสตาร์ทหรือว่ากดไลค์ตอนที่เรายังแบบว่าพลังงานน้อยๆอยู่นะเพื่อนนะแล้วก็สิ่งที่จะต้องเตรียมต่อมาก็คือเรื่องของเนื้อหาใช่ไหมที่พูดไปแล้วใช่ไหมคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเป้าหมายในการออกมาไลฟ์หลายคนค่ะจะตกม้าตายตรงนี้อะค่ะออกมาพูดไลฟ์นะคะก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยไม่ไม่ได้มีเป้าหมายว่าวันนี้ อ่าคุณจะต้องการพูดวันนี้เพื่ออะไรนะคะดังนั้นนะคะถ้าเราไม่มีเป้าหมายในการที่จะออกมานะคะเราก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยพูดไปเรื่อยๆพูดไม่มีเขาเรียกว่าพูดไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็สรุปสุดท้ายบางทีพูดวกไปวนมาแบบนี้ค่ะเพื่อนมันก็จะเป็นการออกมาไลฟ์ที่ไม่มีประสิทธิภาพเนาะวันนี้คุณเสียอาจจะออกมาพูดสั้นๆนะคะเพื่อนแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะที่จะเอาอ่า สิ่งเหล่านี้ค่ะไปเตรียมนั้นเพื่อนก่อนที่เราอะค่ะจะออกมาพูดหน้า หน้ากล้องหรือว่าจะออกมาไลฟ์นะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บางคนอะมองข้ามเนาะถ้าเราส่งพลังงานต่ำๆไปนะคะมันก็ไม่น่าสนใจก็ไม่มีใครอยากจะมาดูก็ไม่มีใครอยากจะมาฟัง ถ้าเนื้อหาเราไม่เตรียมอะค่ะเราก็จะเกิดความกังวลความประหม่าความเคอะเขินแล้วก็พูดออกนอกทิศทางไปนอกกรอบถ้าเราไม่ได้เตรียมเนื้อหาเราไม่ได้ซักซ้อมความมั่นใจของเราอะค่ะก็จะน้อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะการออกมาหน้ากล้องแต่ละครั้งอะค่ะคุณต้องกำหนดเป้าหมายเลยว่าวันนี้คุณมีเป้าหมายในการออกมาไลฟ์อะเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาขายสินค้าไหมหรือเพื่อที่จะมาโฆษณา ตัวสินค้าของคุณหรือว่าเพื่อที่จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้ประโยชน์ให้มันได้ต่อไปแบบนี้ค่ะซึ่งถ้าเราวาง กำหนดเป้าหมายไว้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะรับรองเลยว่าการไลฟ์ของเพื่อนๆนะคะก็จะไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็จะทำให้เราออกมาไลฟ์แต่ละครั้งนะคะสนุกเลยเพราะว่าทุกๆครั้งนะคะก็ให้เราเตรียมในสามสิ่งนี้ค่ะทุกๆไลฟ์ที่เราจะออกมาเลย ดังนั้นนะคะถ้าเราเตรียมแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนรับรองเลยว่าเพื่อนๆก็จะสนุกในการออกมาพบปะกับเพื่อนๆที่หน้ากล้องแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะเอาไปใช้ดูนะคะก็วันนี้คุณศรีมาสั้นๆนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะคงจะได้รับประโยชน์จากการออกมาแบ่งปันของครูศิครั้งนี้นะอย่าลืมนะเพื่อนเอาไปใช้นะเอาไปใช้วันนี้มาสั้นๆแต่ว่ามากระชับแล้วก็มาเป็นหัวใจเลยนะคะทุกๆครั้งที่จะออกมาไลฟ์นะคะให้เพื่อนๆเตรียมเรื่องพลังงานอย่ามาแบบสะเงาะสะแงะเออไม่มีพลังงานอย่ามาต้องมาแบบให้มันห่าวดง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 เลยแบบไหนคะครูห่าวดงดงหมายความว่าต้องให้มันแบบโหพลังงานพีคเลยนะเพื่อนๆแล้วเราค่อยมากดสตาร์ท กดไลฟ์กดเริ่มต้นไลฟ์นะคะเนื้อหาก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะเตรียมสคริปต์เตรียมเนื้อหาทดลองเอ่อ พูดดูซ้อมพูดดูนะคะเราแล้วแล้วเราค่อยเอาออกมา อ่า พูดนะคะแล้วก็อันสุดท้ายอ่ะต้องมีเป้าหมายเลยว่าวันนี้ออกมาเพื่ออะไร แล้วก็ทำให้บรรลุบรรลุเป้าหมายของการออกมาพูดในแต่ละครั้งตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้เช่นอย่างถ้าเรามาสายสินค้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาพูดให้ความรู้ในในในเบื้องต้นนะคะ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายอะค่ะเราก็จะต้องพูดถึงเรื่องการขายแล้วก็ปิดการขายของเราให้ได้แบบนั้นหรือว่าวันนี้เราจะมาให้ความรู้หรือว่ามาให้แรงบันดาลใจเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องทำไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือว่าอย่างของคุณศรีวันนี้คุณศรีมาพูดเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะได้คิดว่าอ๋อวันไหนที่จะออกมาไลฟ์อะค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะได้นึกถึงว่าอ๋อมีอยู่วันนึงคุณศรีบอกว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมเพื่อที่จะให้ไลฟ์ของเราอะค่ะมันไปได้แบบลื่นไหลอะคือต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นแบบนี้นั้นเพื่อนโอ้คุณคำปินขอบคุณมากเลยบอกว่าแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยวันนี้นะคุณศรีมาสั้นๆนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่คุณศรีวันนี้มีนัดเรียนคอร์สนะพูดไลฟ์ให้ได้ล้านกับดร.ออยนะตอนเวลาสองทุ่มครึ่งเพื่อนๆคุณศรีจะไปเตรียมตัวในการเข้าห้องเรียนเนาะในในขณะที่เป็นครูนะก็เป็นนักเรียนด้วยเพื่อนๆเนี่ยค่ะสลับไปสลับมาออนไลน์มันสนุกแบบนี้เนาะยังไงก็ขออนุญาตไปเตรียมตัวเรียนก่อนนะแล้วได้เนื้อหายังไงนะเดี๋ยวคุณศรีจะเอามาเล่าให้เพื่อนฟังในไลฟ์เพจของเรานะก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อน เอ้ยกดติดตามเพจของคุณศรีเอาไว้นะเพื่อนนะมีเทคนิคดีๆอะไรในห้องเรียนเดี๋ยวคุณศรีมาเล่าให้ฟังวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่แชร์ให้ค่ะวันนี้ไปแล้วนะพี่กำปิ่นขอบคุณมากๆเลยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ